พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอ กำชับนะครับย้ำเตือน ตัวผมแล้วก็พี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ใน สถานที่แห่งนี้ทุกท่านนะครับ ตักเตือนให้เรานั้นได้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการดำเนินชีวิตของเราในการใช้ชีวิตของเรานะครับเพื่อที่เรานั้นเนี่ยนะครับจะได้เป็นบ่าวที่ เสียชีวิตไปนะครับในขณะที่เรานั้นเป็นผู้ศรัทธาเรานั้นเป็นมุสลิมเป็นอิสลามตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวเอาไว้แจ้งเอาไว้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ใน วันศุกร์นี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าหมายถึงวันศุกร์นะวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่ เราเนี่ยทราบกันดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วันที่มีความสำคัญในอิสลาม แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะทวน นะครับให้เรานั้นได้ เข้าใจกันอีกสักครั้งหนึ่งว่า นอกจากการที่เรามาร่วมกันละหมาดจุมอะห์มาฟังคุตบะห์แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีสิ่งที่เป็นความดีงามอื่นๆที่ส่งเสริมให้ปฏิบัติในวันศุกร์นี้อีกหลายประการด้วยกัน พี่น้องครับก่อนอื่นเลยผมขอหยิบยก คำพูดนะครับของท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมในหนังสือซาดุลมาอาดที่พูดถึงวันศุกร์นะมาให้เรานั้นได้ คิดตามสิ่งที่ท่านพูด ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมเป็นใครพี่น้องครับอิหม่ามอิบนุกอยยิมเนี่ยเป็นบุคคลที่เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะเป็นคนที่ แต่งตำราซาดุลมาอาดมาเนี่ยแล้วก็พูดถึงประวัติของนบีแล้วก็ซุนนะห์ต่างๆซุนนะห์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับในในนั้นเกี่ยวกับซุนนะห์ของนบีหะดีษ หรือสิ่งที่เป็นแม้กระทั่งการแพทย์ของท่านนบีก็อยู่ในซาดุลมาอาด ฉะนั้นท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิม ถ้าเอาคนในยุคนี้เทียบก็คงจะเทียบไม่ได้พี่น้องครับในการรู้ซุนนะห์นะ คงจะเทียบไม่ติดอ่าฉะนั้นหนึ่งใน ถ้อยคำหนึ่งที่ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมนั้นได้หยิบยกมานั่นก็คือประโยคนี้ครับพี่น้อง อิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าอินนะฮุนยามุลลซียุสตะฮับบุอันยะตะฟัรรกฟีฮิลินอิบาดะห์ วันศุกร์นั้นคือวันที่ส่งเสริมให้เรานั้นทุ่มเวลาทุ่มเทเวลา ในวันนี้เนี่ยเพื่อการอิบาดะห์ คือบางครั้งเราอาจจะเข้าใจว่ามาละหมาดแล้วก็ฟังคุตบะห์หลังจากนั้นก็จบ แต่จริงๆมันมีอีกพี่น้อง อิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าละฮูอาลาซาอิลินอายามิมาซียะตุนบินอันวาอิมินันอิบาดาตและวันศุกร์มันยังเป็นวันที่โดดเด่นด้วยกับ อิบาดะห์อีกหลายๆชนิด ที่ มีให้ทำในวันศุกร์ วาญิบะตุนวะมุสตะฮับบะตุน และอิบาดะห์อิบาดะห์นั้นเนี่ยบางทีก็เป็นวาญิบ เหมือนที่เรามา ละหมาดวันศุกร์มาฟังคุตบะห์ และบางทีมันก็เป็นมุสตะฮับบะห์ก็คือส่งเสริม เช่น การขอดุอาในวันศุกร์ การ ศอลาวาตท่านนบีเยอะๆในวันศุกร์การศอลาวาตไม่ใช่เรื่องยากพี่น้องครับเรานั่งเราอยู่ตรงไหนก็ตามให้เรากล่าวอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัดหรือพี่น้องจะว่าประโยคตามดังที่อยู่ในตัชฮุดครั้งสุดท้าย มีเขาเรียกฉบับเต็มที่มีการสรรเสริญนบีอิบรอฮีมมาด้วยอันนั้นก็ว่าไปเลยตรงไหนก็ได้พี่น้องครับไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น กล่าวศอลาวาตไปเลยว่าไปเลยอยู่ตรงไหนก็ศอลาวาตให้นบีเยอะๆในวันศุกร์ การขอดุอา การทำความดีอื่นๆนะครับแล้วก็ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกต่อไปว่า ฟาลิลลาฮิซุบฮานะฮูญะอะลาลีอะฮลิกุลลิมิลละตินเยามันยะตะฟัรกูฟีฮิลิลอิบาดะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงกำหนดให้กับทุกๆกลุ่มชนเนี่ยจะมีวันวันหนึ่งที่วันนั้นจะเป็นวันที่ หันมาทุ่มเท ทำความดี อย่างมากมายในวันที่กำหนดของแต่ละประชาชาติซึ่งประชาชาติสุดท้ายมันก็ตรงกับวันศุกร์ อ่านกุรอานสุเราะห์กาฟี นะครับอ่านกาฟี ศอลาวาตนบีเยอะๆอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัดจะว่าไปกี่รอบก็เต็มที่เลยพี่น้องขอดุอาขอดุอาแล้วก็ บริจาคอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่เราสามารถทำได้ โดยจุดมุ่งหมายของการมีวันนั้นก็คือวยะตะคอลเลานะฟีฮิอันอัชกอลิดุนยา อิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้มนุษย์นั้นเนี่ยนะครับ ให้มาวุ่นวายอยู่กับยุ่ง อยู่กับการทำอิบาดะห์เพื่อจะหลีกหนีสิ่งที่เป็นความวุ่นวายของดุนยา ให้เราเนี่ย ตัดขาดจากดุนยาไปบ้าง นะครับให้เราตัดขาดจากดุนยาเพื่อจะมา หาช่วงเวลาดีๆในการทำอิบาดะห์ในการมา รับความดีงามในวันศุกร์ที่อัลลอฮ์นั้นได้กำหนดมาให้ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับฟะเยามุนจุมุอะติเยามุอิบาดะห์ วันศุกร์นั้นคือวันแห่งการทำอิบาดะห์ วันศุกร์เนี่ยทุกศุกร์เลยเนี่ยวันแห่งการทำอิบาดะห์นะครับ วะฮุวะฟิลอายามิกะชะฮริรอมฎอนิฟิชูฮูริ วันศุกร์นั้นเนี่ยนะครับมันเป็นวันที่ประเสริฐกว่าวันอื่นๆเปรียบเหมือนกับรอมฎอนที่มันดีกว่าเดือนอื่น รอมฎอนที่จะถึงเราอีกสิบกว่าวันเนี่ย มันดีกว่าเดือนอื่น เรารอคอยรอมฎอนในแต่ละปีเพื่อจะทำอิบาดะห์ในเดือนนี้ ที่มันไม่มีเวช่วงเวลาดีๆเหมือนเดือนอื่น นะครับ วันศุกร์มันดีกว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสมันดีกว่าถ้าเปรียบในแง่ของการเปรียบเทียบมันดีกว่าเพราะมันมีอิบาดะห์มากมายให้ทำวันนี้ เดือนรอมฎอนก็ดีกว่าเพราะมีอิบาดะห์ที่เราจะต้องทำอย่างมากมายเดือนรอมฎอน นะครับ และเช่นเดียวกันพี่น้องครับ วะซาอะตุนอิจาบะติฟีฮิกะไลละตินกัดริฟีรอมฎอน ในวันศุกร์มันมีช่วงเวลาแห่งการขอดุอาที่ดุอามุสตะญาบอัลลอฮ์จะตอบรับดุอา อัลลอฮ์ตอบรับดุอา ถ้าจากหลักฐานเนี่ยพี่น้องครับมีอยู่สองช่วงเวลาด้วยกันก็คือช่วงเวลาหลังจากที่คอเตบนั้นนั่งพักระหว่างสองคุตบะห์ก็คือนั่งแล้วจะมีช่วงเวลาสั้นๆอยู่ ขอดุอา แต่ช่วงเวลาที่ ชาวสลัฟก็คือกลุ่มชนในยุคต้นนะนะเขาให้น้ำหนักว่า มันมีน้ำหนักมากกว่าก็คือช่วงเวลาของอะไร หลังจากละหมาดอัสลีไปจนกระทั่งก่อนมักริบเพราะถ้าเกิดเป็นมักริบจะเป็นคืนวันเสาร์แล้ว นะ และการที่อัลเลาะห์ปกปิดแบบนี้ เหมือนกับอัลเลาะห์ปกปิดคือไลลาตุลกอดเอาไว้ เพราะ ทำไมทำไมไม่บอกไปเลยพี่น้องทำไมไม่บอกไปเลยก็เพราะถ้าเกิดบอกไปเลยว่าค่ำยี่สิบเจ็ดนะได้เป๊ะเลยนะยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ คนก็ไม่ละหมาดเพราะได้แล้วยี่สิบเจ็ดคว้าไปแล้วไลลาตุลกอด วันอื่นก็ไม่เหลือใครแล้วครับเพราะทำไมโอ้ได้ไลลาตุลกอดไปแล้วทำความดีแปดสิบเอ็ดปี วันอื่นก็ไม่เหลือแล้วครับก็ปล่อยให้เหลือแค่ใครเหลืออิหมัมคนจะนะซีฮัตคอเตบคนสองคนแค่นั้น แต่การที่เราปกปิดไว้ก็เพื่อ ให้มนุษย์แสดงว่าจริงจังแค่ไหนกับการจะเอาดุอาจากอัลลอฮ์เนี่ยจริงจังแค่ไหน ถ้าคนจริงจังสิบวันไม่ไม่ไม่ปล่อยสักวัน ต้นเดือนอาจจะมีพลาดบ้างตะเราะเวียะห์ไปทำที่บ้านมั่งไม่ไหวมั่งทำงานมาเหนื่อยแต่ถ้าคนจริงจังก็คือสิบวันที่เหลือไม่มีพลาดเพราะมันต้องมีอะไรตุนก็สักวัน แต่ถ้าเราดักเอาแค่วันนี้ วันอื่นเราก็พลาดได้ นะครับเช่นเดียวกันการขอดุอาในวันศุกร์ที่เราปกปิดเอาไว้เนี่ย ก็เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยจริงจังอยากจะขอหรือเปล่าถ้าอัลลอฮ์บอกไปเลยอัลลอฮ์บอกไปเลยว่าช่วงที่ขอเตบนั่งแหละของคุตบะห์นั่นแหละ ช่วงเวลาอื่นก็ไม่มีการขอดุอาแล้วเพราะมันได้ไปแล้ว นะครับฉะนั้นการปกปิดจึงมีฮิกมะห์ให้บ่าวเนี่ยขยัน เข้มแข็ง แล้วก็มุ่งมั่นในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้นพี่น้องครับวันศุกร์จึงเป็นวันที่ใครก็ตามที่ทำให้มันดีงาม เขาก็จะปลอดภัยในวันอื่นๆเช่นเดียวกับการที่เขาทำเดือนรอมฎอนให้มันดีงามเขาก็จะปลอดภัยในเดือนอื่นๆนะครับ เชคคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกเอาไว้จุดหนึ่งน่าสำคัญมากพี่น้องบอกเอาไว้ว่ายังไงรู้ไหม บางคนน่ะ พอเดือนรอมฎอนมาเนี่ยพี่น้องครับโอ้โหกลับเนื้อกลับตัวอย่างดีเลย เชคคุลอิสลามตัยมียะห์บอกว่า ยังไม่ถือว่าเป็นคนที่กลับเนื้อกลับตัวจริงจังหรอกสำหรับคนที่ทิ้งบาปแค่รอมฎอนเท่านั้น พอเวลาออกรอมฎอนปุ๊บ ทำเหมือนเดิม พอรอมฎอนมา เลิกแล้วก็ทำไม เลิกบาปไปพอรอมฎอนไป ทำเหมือนเดิมนี่กรณีแบบนี้นะครับเป็นบุคคลที่ยังถือว่าไม่ตอบัตอย่างแท้จริงพี่น้องครับ ฉะนั้นพี่น้องครับวันศุกร์จึงเป็นวันที่ เราจะต้องขมักเขม้นในการทำอิบาดะห์ผมมีตัวอย่างหนึ่งพี่น้องครับทิ้งท้ายในช่วงนี้ก็คือ ในหนังสือฟัตฮุลบารีเนี่ยนะครับ ท่านฮาฟิดอิบนุรอญับ ซึ่งคนละเล่มกับฟัตฮุลบารีของอิบนุฮะยัดนะอันนี้ฟัตฮุลบารีของอิบนุรอญับมันคนละเล่มกันอ่า ในฟัตฮุลบารีของอิบนุรอญับอันฮัมบารีเนี่ยได้รายงานบอกว่า ท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาก็คือลูกสาวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ อิซากานะยามุลจุมุอะติ เมื่อถึงวันศุกร์นะเมื่อเป็นวันศุกร์เนี่ย อัรซาลัตกุรามันลาฮายันซุรุลาฮัชชัมส ท่านหญิงฟาติมะห์จะใช้ จะใช้คนรับใช้อะนะ ให้ไปดู ดวงอาทิตย์ให้แก่นาง ท่านหญิงฟาติมะห์ใช้ให้คนรับใช้เนี่ย ไปดูสิ ไปดูดวงอาทิตย์ให้หน่อย ดูทำไมครับพี่น้อง ฟาอิซาอักบารฮาอันนะฮาตะดัลลัตลินกุรูบิอักบลัตอะลัดดุอาอีอิลาอันตะกีบะ ก็คือ แล้วเมื่อเด็กรับใช้เนี่ยไปดูดวงอาทิตย์มาแล้วเนี่ยนะครับและบอกนางว่าดวงอาทิตย์มันใกล้จะตกลับขอบฟ้าแล้วนะ ท่านหญิงฟาติมาก็หันเข้าหา แล้วก็ขอดุอาจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดิน จากจุดนี้พี่น้องครับมันมันกำลังจะบอกอะไรเรามันกำลังจะบอกว่านี่ไงชาวสลัฟเนี่ย เขาให้ความสำคัญกันขนาดนี้คือให้ไปดูดวงอาทิตย์สิเพราะถ้ามันตกดินเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามันเปลี่ยนวันแล้วใช่ไหมอิสลามนับกลางคืนมาก่อนนะนะ ตอนนี้ยังมีเวลายังไม่ตกใกล้แล้วก็ยังมีเวลาขอดุอาเขาจะไม่พลาดขอดุอาแม้กระทั่งช่วงเวลาเหลือนิดเดียว คำถามก็คือวันนี้ เรา ทำขยันปฏิบัติในการหาช่วงเวลาแบบนั้นหรือเปล่า และบางทีเราก็ไปโอดควรน้อยใจ ขอตั้งนานแล้วอัลเลาะห์ไม่ให้สักทีนึงขอตั้งนานแล้วอัลเลาะห์ไม่ให้คำถามคือเราขอเนี่ย เราดูช่วงเวลามั่งหรือเปล่าเราเลือกช่วงเวลาที่อัลเลาะห์บอกหรือเปล่านบีบอกหรือเปล่า ฉะนั้นพี่น้องครับ วันศุกร์ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปทุกๆสัปดาห์เนี่ยให้เรา พยายามขมักเขม้นทำความดีเยอะๆหรืออย่างน้อยพี่น้องครับช่วงหลังอัซัดหลังหลังอัสลีนะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้ามันตรงก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็จะได้รับการตอบรับดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม